สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปริยานันท์แสงดี รหัสนักศึกษา หก สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า สอง ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ สาขาการศึกษาปฐมวัยชั้นปีที่ สาม กลุ่ม สอง ค่ะ ก็จะมานำเสนอนะคะ เกี่ยวกับ Project Approach เกี่ยวกับเรื่องใบไม้นะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเล่าประสบการณ์เดิมของเด็กๆเกี่ยวกับใบไม้นะคะ ก็จะยกตัวอย่างคือน้องเดซี่นะคะ บอกว่าหนูเคยเห็นใบไม้หล่นเต็มโรงเรียน น้องส้มนะคะจะบอกว่าหนูเคยเอาใบไม้มาเล่นขายของ น้องแก้มนะคะก็จะบอกว่าหนูเคยเห็นเขาเอาใบไม้มาทำชุด ส่วนน้องอันดานะคะก็จะบอกว่าหนูเอาใบไม้มาแปะผลงาน น้องผิงผิงนะคะก็จะบอกว่าหนูเห็นเขาเอาใบไม้มาใส่ของกิน น้องพายุจะบอกว่าแม่หนูเอาใบไม้มาทำอาหารค่ะ ค่ะก็จะมาถึงก็จะมาถึงส่วนในส่วนของคำถามที่เด็กๆอยากรู้เกี่ยวกับใบไม้นะคะ ก็คือน้องหมี่ค่ะ บอกว่าใบไม้มีกี่ชนิด น้องแก้มก็จะบอกว่าทำไมใบไม้ถึงเหี่ยว น้องอันดาถามว่าใบไม้เกิดขึ้นได้อย่างไร น้องพายุนะคะ บอกว่าใบไม้กินได้ไหม น้องอลิสนะคะจะถามว่าใบไม้ประดิษฐ์อะไรได้บ้าง น้องเดซี่นะคะ จะถามว่าทำไมใบไม้ถึงมีกลิ่น ส่วนน้องสายฟ้านะคะ ก็จะถามว่าต้นไม้มีใบไม้กี่ใบค่ะ ค่ะ ก็จะมาในส่วนของคำถามนะคะ ก็คือคำถามก็คือว่าใบไม้คืออะไร ใบไม้มีลักษณะอย่างไร ใบไม้คืออะไรนะคะ ใบไม้ก็คือ เป็นส่วนที่สร้างอาหารและเป็นส่วนที่ช่วยในการคายน้ำและสังเคราะห์แสงนะคะ ส่วนลักษณะของใบไม้แต่ละชนิด รูปใบเส้นนะคะ ก็คือ ในส่วนต่อมานะคะก็จะเป็นรูปใบลีค่ะ รูปใบลีนะคะก็คือลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรูปใบสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ค่ะ รูปใบหยักนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ท้ายนะคะ รูปใบกลมก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นคำถามที่ว่าใบไม้นะคะ มีประโยชน์อะไรบ้าง ก็คือประโยชน์จากใบไม้นะคะ ก็จะสามารถทำปุ๋ยค่ะ ใบไม้นะคะจะใช้ทำงานทางด้านศิลปะได้ ตกแต่งของใช้ภายในบ้านนำมาประกอบอาหาร แล้วก็สามารถนำใบไม้นะคะ มาทดแทนไม้ได้ โดยนำใบไม้มาทำไม้อัด เป็นไม้อัดจากใบไม้ค่ะ แล้วก็ใบไม้นะคะนำมาทำเป็นเชื้อเพลิง แล้วใบไม้นะคะสามารถนำมาสร้างรายได้ให้แก่ตนเอง ก็คือผ้าพิมพ์สีธรรมชาติจากใบไม้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ ที่เด็กๆและครูช่วยกันคิดในโปรเจกต์นี้นะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ ก็คือศิลปะสร้างสรรค์ ก็คือจะมาจะมีระบายสีรูปใบไม้ พิมพ์ภาพจากใบไม้ ขูดสีจากใบไม้ ปั้นดินน้ำมันเป็นรูปใบไม้ ตกแต่งภาพจากใบไม้ ส่วนเกมการศึกษานะคะ ก็จะเป็นจับคู่ภาพเหมือนใบไม้ จับคู่ตัวเลขกับใบไม้ โดมิโนใบไม้ เรียงลำดับภาพใบไม้ จับคู่ใบไม้ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ทำท่าทางประกอบเพลงเกี่ยวกับใบไม้ ทำท่าเลียนแบบใบไม้ปลิว เคลื่อนไหวอิสระตามเพลงเกี่ยวกับใบไม้ ตามคำบรรยายเกี่ยวกับใบไม้ ผู้นำผู้ตามเกี่ยวกับใบไม้ค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ กิจกรรมกลางแจ้ง ก็คือเกมตามหาใบไม้ เกมแยกสีใบไม้ เกมทายลักษณะใบไม้ เกมมอญซ่อนผ้าใบไม้ สุดท้ายนะคะ เป็นจะเป็นเกมแข่งเก็บใบไม้ค่ะ ค่ะ ก็จะมาในส่วนของคำถามที่ที่เด็กๆอยากรู้นะคะ ก็คือคำถามที่ว่าใบไม้นะคะ ประดิษฐ์อะไรได้บ้าง ก็จะมีอุปกรณ์นะคะ ก็คือหนึ่งใบตอง สองแม็ก สามกรรไกร วิธีทำนะคะ ก็คือหนึ่งนำใบตองนะคะ มาตัดให้มีขนาดเท่ากันทั้งสองใบ สองนะคะ ตัดใบตองทั้งสี่มุม ให้มีขนาดเท่ากัน สามนะคะ พับใบตองทั้งสี่มุมนะคะ ให้ประกบกัน ค่ะ พอเด็กๆตัดแล้วนะคะ ก็จะมีรูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือใบตองนะคะที่เด็กๆประดิษฐ์มานะคะ ก็จะสามารถนำไปใส่อาหารได้นำไปใส่ของใช้หรือว่าของเล็กๆน้อยๆที่ที่เด็กๆนะคะ อยากจะใส่ได้ค่ะ
ทำอย่างเงี้ย
ค่ะ มาในส่วนของคำถามในส่วนที่สองนะคะคำถามที่ที่เด็กๆอยากรู้นะคะ
จำเยอะเหรออะไรไหม
ก็คือใบไม้ทำอาหารอะไรได้บ้าง กิจกรรมนะคะจะให้เด็กๆนะคะทำไข่ตำลึงทอดค่ะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีไข่ไก่น้ำมัน ใบตำลึงค่ะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกระทะใบบัว ชาม วิธีทำนะคะ ก็จะคือหนึ่งนำใบตำนำไข่นะคะ ตอกใส่ชามที่มีใบตำลึงนะคะสองตีไข่กับใบตำลึงนะคะ ให้เข้ากันสามตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วนำไข่กับตำลึงนะคะ ลงไปทอดค่ะ ค่ะ พอเด็กๆทอดมานะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ส่วนส่วนเอ่อไอ้ที่จานนะคะ ที่ใส่ใบตำลึงทอดนะคะ เราจะไม่ใช้จานพลาสติกธรรมดานะคะ เราก็จะใช้ใบบัวนะคะ เพื่อ เพื่อใส่อาหารนะคะ แทนจานพลาสติกธรรมดาค่ะ เพราะว่าใบบัวนะคะ คือเราสามารถหาได้จากธรรมชาติใกล้ตัวของเรานะคะ แทนที่จะใช้พลาสติกค่ะ แล้วใบบัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สามารถย่อยสลายได้ตามธรรมชาติค่ะ ก็จะสามารถประหยัดไปได้อีกทางหนึ่งนะคะ แทนที่จะใช้พลาสติกเพื่อลดโลกร้อนค่ะ
ให้หมดเลยนะ เต็มเลย
Two thousand years later.
ค่ะหมดท่าเลยค่ะ